ต่อไปก็เชิญคุณเกียรติคุณต้นยางครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมเกียรติคุณต้นยางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตเลือกตั้งที่เจ็ดอำเภอบางบัวทองอำเภอไทรน้อยพรรคประชาชนวันนี้ผมมีเรื่องที่จะหารือกับท่านประธานความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจำนวนสามเรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ต้องใช้สะพานข้ามคลองเจ๊กหน้าโรงเรียนแสงประเสริฐหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนื่องจากว่าสภาพสะพานนะครับชำรุดทรุดโทรมนะครับแล้วก็ถนนเลียบคลองเจ๊กที่จะข้ามไปโรงเรียนแสงประเสริฐนะครับเด็กนักเรียนมีอันตรายมากๆนะครับเนื่องจากว่าถนนดังกล่าวไม่มีทางม้าลายไม่มีสัญญาณไฟจราจรไม่มีป้ายจราจรเตือนว่าเป็นเขตโรงเรียนและไม่มีที่ชะลอความเร็วจึงขอให้ท่านประธานนะครับได้โปรดประสานไปยังเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีเพื่อดำเนินการซ่อมหรือสร้างสะพานไม้อันนี้ให้ใหม่นะครับแล้วก็ทำทางม้าลายสัญญาณไฟจราจรเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและเด็กนักเรียนโรงเรียนแสงประเสริฐนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องความเดือดร้อนที่สองนะครับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนซอยโรงหมี่หมู่ที่หนึ่งตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนื่องจากว่าถนนในซอยโรงหมี่นี้นะครับมีรถบรรทุกพ่วงดินขนาดหนักนะครับ วิ่งผ่านบ่อยครั้งจึงทำให้ถนนทรุดแตกร้าวแยกออกนะครับแล้วก็ไม่มีความปลอดภัยจึงขอให้ท่านประธานได้โปรดประสานไปยังเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองดำเนินคดีทั้งทางแพ่งทางอาญากับรถบรรทุกดินดังกล่าวพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่รู้เห็นเป็นใจการก่อสร้างถนนที่ไม่ได้มาตรฐานขอให้ดำเนินคดีด้วยนะครับเรื่องที่สามครับเป็นเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องชาวซอยสามวังหมู่ที่สองและก็หมู่ที่สิบสามตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีซอยดังกล่าวนะครับเป็นซอยที่มีเทศบาลนครบางบัวทองหมู่หมู่ที่สองตำบลบางบัวทองแล้วก็เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองหมู่ที่สิบสามนะครับเนื่องจากว่าถนนทรุดนะครับแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อทำให้เกิดอุบัติเหตุอันตรายจึงขอให้ท่านประธานได้โปรดประสานไปยังเทศบาลนครบางบัวทองเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองดำเนินการซ่อมสร้างถนนหลังตลาดสมบัติบุรีซอยสามวังหมู่ที่สองและหมู่ที่สามตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีด้วยนะครับขอบพระคุณครับท่านครับ